อีพีีพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติกินนามณีปิยังมันตังแลบุตรสักตะวาอิทิปิโสอควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารยานสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตาโลปุริสธรรมมาสาราิสัต ตถาคีวะมนุสสานังปุจโตภควาติสวากขาโตภควตาธมโมสันทิติกโอะอกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปันนิกโอะปัจจัตตังเวทิตัพโพวิญญูยิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆโหสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปติปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาติทังจตาริปุริสายุคานิอัตตาปุริสปุคาราเอสปะคะวะโตสาวกสังโฆอาเนโยปามเนโยทักขิเนโยอัญชลีกาลเนยโยอนุตัรังคุญยคิตังโลกัสสาติ จินดามณีปียงมันตังยสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะอรหังปปุทันจามหาราชาทวังมังโคสัตถุโนทีปังกาเรเทโวสุโคเสธกินสิเทโวเยสัตโวอัจจฉริษสะมิงกินเนวาทตาปิยังกันตังสาลีปุตโตภาวันตุเม สิทธิลาภชนะนาเยมณีจินดาปิยังจัตถานังสัพเพชนาภูชนาปิยังมามาสักกัตตวะพุทธรัตนังโอสะทังอุตมังวรังหิตังเทวมนุษยานังพุทธเตเชีนโสวิตานาติสันตุปัตตวาสัพเพทุคาหุปัสสมมตุเต สักกตวะธรรมารตนังโอสถังอุตมังวรังปาลิลาหุปสัมานังธรรมะเตเชนัสวตินานัตสันตุปัตถวาสัพเพพยาวุปสัมเณตุเตสักกตวะสังฆะตนังโอสถังอุตมังวรังอานุหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนัสวตินานัตสันตุปัตถวา สัพเพโรคะเวบุปสะเมนตุเตติีพิโสภะคะวอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณญสัมปันโนสุขตโลกุวิทูอนุตตาโลปุริสทธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะว่าติสวะ ภาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนะยิโกปัจจัตตังเปทิฏฐะโปวินธุอิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆโอสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยาจิตติปันโนภควโต sami cipetipan nu hakawatu sa, -no -sa wakasang ku ya titang cetta di puri sayuka ni atta puri sapu kara e sapu kawatu sa, -sa wakasang ku neyo pau neyo tak neyo anjari karaniyo anu tarang punyak hitang bukat saati จินดามณีปิยังมันตังยสังคาสังโุนังอุปสัน์ติสีเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโคตังจากมหาราชาทวังมังโตัดสัตถุนทิปังกาเลเทโวสุโคเสทิกินสิเทโวเยสักุปัจฉังทัดสมิงกินเนวะ ทัตตาปิยังกันตังสาดีปุตโตภควันตุเมสิทธิลาพังชนะนาเยมานีจินดาปิยังจัทธานังสะเพเชนชนะพระหุชนะปิยังมามาสักตตะวะาพุทธะตานังโสะทังอุตมังวะนังอิตังเทวมนโนสานังพุทธเตเชนัสุตินานิสัมตุปัตตะวะสะเพ ดูคาวุปัสสมมินตุเตสักกะตวะธรรมมาตานังโอสะทังอุตมังวะรังปะริลาหุปัตสามานังธรรมะเตเอนะโสตินานิสันตุปัตถวาสัพเพพะยาวุปัสสมมินตุเตสักกะตวะสังฆาตานังโอสะทังอุตมังวะรังอาหุเนยังอาเมยังสังตี เซนะโสตินานสันตุปัตถวาสเพโลคะภูปัสสเมนตุเตยิปิโสภควาอระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโิสธรรมสาริสัาเทวมนุ Sanang kutu pakawati sawaka tu pakawata tamu sanji tiko akali ko eh pati ko opanagi ko adatang weti tapo winju hite supati pano ko supati pano pakawato sawo ko ya ya ปันโนภ่ากวัตตสาวกสังโฆสามีจิตปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆปามเนยโยปามเนยโยทักขิเนยโยอนชะริกะนันโยปานุตาลังคุญยคิตังลูกัสสัตติจินดามณีปิยังมันตังยสังตารังโกนังอุปสังสีเนหังมาตาปิตาวะอระหังปะโพตันจะมหาราชาตวังบางโก สัตตุโนทีปังการิเทโวสุโปเทธิจินจิเทโวเยสัคโภปัจฉังทัตสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาลีปุตโตภะวันตุเมสิทธิลาพังชนะยะเกมากีจินดาปิยังมะมาทักังสับปีชนะภูมิชนะปิยังมะมา มามัสการตวะพุทธะตานังโอสถังอุตมังวะรังสิตังเทวมนุษสานังเตเชีนัสโธทีนานัตสันตุปัตภาวาสัพเพรูคาหุปัสสเมินุเตสัสกัตตวะธรรมารตานังโอสถังอุตมังวะรังปะลิลากุปัสสมานังธรรมะเตเชีนัสโธทีนานีสันตุปัตถะวาสัพเพภาวา ยายบุปผสเมิตุเตสักขตทวัสังคตตานังโอสถังอุตมังวรังอาเมยังเป้าเมยังสังคเตเชนสูทินานาสันตุปัตถวาสัพโพสพเอโรคาวุปัสเมิตุเตจุดอีพีซี